บริการดีรถสวยถูกใจครับ
โอเคอันนี้เป็นคำการันตีจากลูกค้าเองเลยนะครับ บอกแล้วไงครับท่านผู้ชมโปรคนละครึ่งที่ไมค์กู๊ดคาร์มันจะหมดแล้วนะ ห้านาทีลูกค้ารับรถอีกแล้วครับท่าน
อ่า
สวัสดีครับผู้จัดการต้อมครับ
สงสัย สวัสดีครับ เฮียไมค์ครับ
ครับผมเฮียไมค์ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรายการอะไรครับเฮีย
วันนี้เรามาอยู่ในช่วงปล่อยรถสวยๆ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชื่อรายการว่าจะเอา
ไหมล่ะ โอเคครับท่านผู้ชมจะเอาไหมล่ะรถสวยๆเช่นเคยเนาะเฮีย ทางไมค์กู๊ดคาร์ยังมีบริการ สี่ พี คอยบริการลูกค้าเช่นเคยนะครับ P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยๆไมล์แท้ๆ การันตีท้าเช็คศูนย์ได้ส่วนพรีเมียมที่สอง Premium Service เรามีบริการหลังการขาย หก เดือนหรือ หมื่น กิโลย้ำนะครับเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ส่วนพรีเมียมที่สาม Premium Finance เรามีเจ้าที่ชั้นนำคอยบริการหรือธนาคารชั้นนำคอยบริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนพรีเมียมสุดท้ายลูกค้าท่านนี้ก็ได้รับไปด้วยนะครับเฮีย Premium Heart ครับผมบริการจากไมค์กู๊ดคาร์ด้วยหัวใจจริงๆครับผม ครับเฮีย รถรุ่นไหนครับ
อ่า รุ่นนี้อยู่ในโปรคนละครึ่ง
ครับผม
อ่า เป็น รถที่นำเสนอชื่อรุ่นรถว่านิสสันมัดนะครับ ใครตามหาอยู่เนาะเราเหลือน้องสามคันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม แทนข้างหน้านี้เลยเนาะที่เปิดคลิปสวยๆเนาะ ถ้าคุณผู้ชม อยากรู้ว่าว่าทำไม ห้านาทีถึงตัดสินใจซื้อรถที่เรา
ห้านาที
รอติดตามช่วงหน้า
ไป
โอเค
กลับมาอีกแล้วครับครับท่านผู้ชมอยู่ในช่วงรายการจะเอาไหมล่ะบอกอีกเช่นเคยนะครับว่าวันนี้ไม่ได้โม้อีกเช่นเคย เดี๋ยวไปรู้ไปชมกันว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมทางคุณพ่อคุณแม่เลยไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
เจริญกิจพิทักษ์ครับ
ครับผมวันนี้คุณพ่อเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วเนาะไม่ทราบว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนครับ
อยู่บางแก้วครับ
บางแก้วเป็นคนที่เป็นโลกเรานี่เองโอเคครับพ่อ
บางระกำ ครับ
อ่าคุณพ่อ แวะเข้ามาที่ไมค์กู๊ดคาร์เนี่ย อ่ายังไงจะพ่อว่าไงดี
ก็มาดูรถก็
ครับผม
สวยดีถูกใจ ก็ตัดสินใจเลยไว
โอเคครับพ่อก่อนจะมาอย่างเงี้ย ทำไมพ่อถึงเลือกที่ไมค์กู๊ดคาร์ของเราเลือก ติชมตรงไหนได้ติชมได้เลยพ่อ
ได้ครับเพราะว่าเราเราได้ไปผ่านดูเต็นท์อื่นมาหลายๆเต็นท์แล้วเราก็มาถูกใจที่เต็นท์นี้
ครับผม อืม
ครับ
บอกแล้วครับว่าไม่ได้เต็นท์เดียวที่ว่าคุณพ่อผ่านมาเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วผมอยากให้คุณพ่อฝากถึงลูกค้าทุกๆคนเลยพ่อที่ยังอยากได้รถใช้งานอยู่ที่เขายังไม่ได้รถเนี่ยให้เข้ามาหาที่ไมค์กู๊ดคาร์หน่อย
ได้ครับ
ฝากถึงท่านผู้ชมมองที่กล้องได้แล้ว
ก็ <laughs> รถเขาก็สวยดีถูกใจครับ ก็ดีครับ
ครับผม แล้วการบริการของไมค์กู๊ดคาร์เป็นไงบ้างครับ
ก็บริการดีครับ
อืมอยากให้คุณพ่อ สามคำสั้นๆโดนๆให้กับโชว์รูมของไมค์กู๊ดคาร์เราหน่อยครับพ่อ
บริการดีรถสวยถูกใจครับ
โอเคอันนี้เป็นคำการันตีจากลูกค้าเองเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมคนไหนลูกค้าคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้รถหรือยังอยากได้รถให้แวะเข้ามาที่ไมค์กู๊ดคาร์เรามีคำปรึกษาให้เหมือนของคุณพ่อเลยเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด
ครับ
subscribe รีบไปกดนะครับเดี๋ยวจะพลาดโปรโมชั่นดีๆสำหรับวันนี้นะครับก็ขอมอบรถสวยๆคันนี้ไปอยู่ในครอบครัวของคุณพ่อนะครับขอให้กิจการพ่อโอ้เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับผม ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งมาซื้อที่ไมค์กุ้ยไข่นะคุณพ่อ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ